ผมจะมีการเดินเกมเชิงรุก ในการเรียกร้องขอความเป็นธรรม ต่อน้องแตงโม ต่ออธิบดีอัยการภาคหนึ่ง เนื่องจากมีพยานหลักฐานใหม่ ที่จะขอให้มีการแก้ไขคำฟ้อง เนื่องจากคดีของแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ยังมีการนัดหมายสืบพยานตามคำสั่งเดิมนะถึงเดือนมกราคม แต่สืบเสร็จหรือไม่ผมไม่ทราบนัดฟังคำพิพากษาวันไหนผมไม่ทราบแต่วันนี้นะครับผมจะแจ้งพี่น้องประชาชนทราบว่าในวันที่ 18 ธันวาคม 2567 ผมจะไปยื่น นะครับต่ออธิบดีอัยการภาคหนึ่ง เพื่อขอให้มีการแก้ไขคำฟ้องหรือรื้อฟื้นคดีแตงโม ในข้อหาร่วมกันฆ่า หรือร่วมกันทำร้ายร่างกายน้องแตงโมได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตาย ต่อคนบนเรือ แล้วก็จะไปยื่นต่ออัยการจังหวัดนนทบุรีขอมีการแก้ไขคำฟ้อง ในการยื่นฟ้องคนบนเรือใหม่ นะครับ เป็นในข้อหาร่วมกัน ทำร้ายร่างกายน้องแตงโมได้รับบาดเจ็บสาหัสจนถึงแก่ความตายหรือเรียกกันว่าฆาตกรรมอำพราง ผมยื่นแล้วถ้าศาลนนทบุรีมีคำตัดสินมาในคดีประมาท อธิบดี อัยการภาคหนึ่งต้องรับผิดชอบคดี157อัยการนนทบุรีก็ต้องรับผิดชอบ157เพราะผมถือว่าผมได้ยื่นเป็นทางการแล้ว แล้วก็ได้ยื่นต่ออัยการสูงสุดด้วย ถ้าหากทั้ง3คนยังละเว้นเพิกเฉยไม่ดำเนินการตามที่ผมได้มีการยื่นร้องขอให้มีการรื้อคดีหรือเรียกว่าแก้ไขคำฟ้องใหม่ ผมจะไปดำเนินคดีกับทั้ง3คนไม่ว่าจะเป็นอธิบดีอัยการภาคหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอัยการสูงสุดไม่ว่าจะเป็นอัยการจังหวัดนนทบุรีต่อกองบังคับการปราบปรามประพฤติมิชอบหรือบก.ปปป.ที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง หลังจากที่ท่านปล่อยให้มีการ ศาลนนทบุรีอ่านคำพิพากษาแล้ว ผมจะบอกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ คดีอัปยศแห่งประเทศไทยก็คือคดีน้องแตงโมที่วันนี้ศาลอาญารัชดามีคำพิพากษาว่า น้องแตงโมไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือบาดแผลไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือ ผมอยากจะอ่านคำฟ้องของอัยการจังหวัดนนทบุรี ในคดีฟ้องนายปอกับพวกรวม6คน พี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศ ผมขออนุญาตนะครับเนื่องจากวันนี้มีเวลาต้องขออนุญาตพี่น้องประชาชนคนไทยประเทศที่รักน้องแตงโมที่รักความยุติธรรมนะครับ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา163แห่งพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยพุทธศักราช 2456 ซึ่งแก้ไขเพิ่มเติมโดยมาตรา 32 แห่งพระราชบัญญัติ การเดินเรือในน่านน้ำไทย ฉบับที่ 13 พ.ศ. 2525 เจ้าท่าโดยอนุมัติรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ออกกฎข้อบังคับสำหรับการตรวจเรือฉบับที่ 15 พ.ศ. 2518 28 นะครับลงวันที่ 17 กันยายน 2528 หมวดชช้าง ว่าด้วยคนประจำเรือกำหนดให้ผู้กระทำหน้าที่ฝ่ายเดินเรือ ต้องเป็นผู้ที่ทดสอบความรู้และตามหลักสูตรของกรมเจ้าท่า หรือได้รับหนังสือสำคัญรับรองความรู้ความชำนาญจากกรมเจ้าท่าแล้วโดยให้มีคนประจำเรือซึ่งจะต้องมีประกาศนียบัตรไม่ต่ำกว่าชั้นที่กำหนดให้ ข้อ 5 เรือกลเดินทะเลเฉพาะเขต 5.2 เรือที่มีขนาดเกินกว่า 5 ตันกรอสแต่ไม่เกิน 30 ตันกรอสนายท้ายต้องมีประกาศนียบัตรนายท้ายเรือทะเลทั้งชั้น 2 ซึ่งกฎข้อบังคับดังกล่าวได้ประกาศในราชกิจจานุเบกษาและมีผลบังคับใช้แล้วและจำเลยที่ 1 และจำเลยที่ 2 ได้สอบเข้าความในกฎข้อบังคับฉบับดังกล่าวแล้วรายละเอียดปรากฏตามกฎข้อบังคับท้ายฟ้อง ผมอ่านคำฟ้องของอัยการนนทบุรีให้ทุกคนฟังก่อน นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาไล่ให้ทุกคนฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการประสบคดีอัปยศของประเทศไทยที่มีการฆ่าน้องแตงโมฆาตกรรมอำพรางแล้ววันนี้ศาลอาญามีคำพิพากษามีหลักฐานใหม่ในการพิสูจน์ได้แล้วว่าน้องแตงโมถูกฆาตกรรมอำพรางไม่ได้ตกท้ายเรือไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือหรือเกิดจากสิ่งที่มีการกระทำการเกิดขึ้นในสำนวนคดีนี้ ต่อมา วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 ไอ15 ระหว่างเวลากลางวันถึงเวลากลางคืนหลังเที่ยงต่อเนื่องกันจำเลยทั้งสองได้กระทำผิดต่อกฎหมายก็คือพูดถึงปอกับโรเบิร์ตก่อน อัยการได้มีการพูดถึงปอกับโรเบิร์ตนะครับว่า <coughs> ได้กระทำผิดกฎหมายจำเลยที่ 1 ได้อาจกระทำหน้าที่ฝ่ายเดินเรือจำเลยหนึ่งก็คือนายปอ โดยทำหน้าที่นายเรือซึ่งเป็นตำแหน่งที่กฎข้อบังคับสำหรับการตรวจเรือดังกล่าวตามฟ้องข้อ 1.1 กำหนดให้ต้องมีประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถไม่ต่ำกว่าชั้นนายท้ายเรือทะเลชั้น 2 โดยจำเลยที่ 1 ควบคุมเรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตเดินด้วยเครื่องจักรขนาด 5.21 ตันกอส ชื่อโคบอล 25 ซึ่งเป็นเรือกลไฟเล็กมีขนาดเกินกว่า 5 ตันกรอส แต่ไม่เกิน 30 ตันกรอสล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาภายในน่านน้ำไทยโดยจำเลยที่ 1 ไม่ได้รับประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถสำหรับนายท่าเรืออันถูกต้องจากอธิบดีกรมเจ้าท่าหรือผู้ซึ่งอธิบดีกรมเจ้าท่ามอบหมายอันเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายนี่คือข้อหาของนายปอคือไม่มีใบอนุญาตขับเรือ ดูให้ดีนะครับพี่น้องประชาชนนะผมจะอ่านให้ฟัง นะก็คือว่าจำเลยที่1เนี่ยไม่มีนายปอเนี่ยคือไม่มีใบอนุญาตขับเรือนะครับ ดูคำฟ้องของอัยการนะว่ามันเน่าขนาดไหน จำเลยที่2ก็คือนายโรเบิร์ต ได้บังอาจกระทำหน้าที่ฝ่ายเดินเรือโดยทำหน้าที่นายเรือซึ่งเป็นตำแหน่งที่กฎข้อบังคับสำหรับการตรวจเรือดังกล่าวตามฟ้องข้อ 1.1 กำหนดให้ต้องมีประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถไม่ต่ำกว่าชั้นนายท้ายเรือทะเลชั้น 2 และจำเลยที่ 2 ควบคุมกล เรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตเดินด้วยเครื่องจักรขนาด 5.21 ตันกรอส ชื่อโคบอล 25 ซึ่งเป็นเรือกลไฟเล็กมีขนาดเกินกว่า 5 ตันกรอสแต่ไม่เกิน 30 ตันกรอสล่องไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาภายในน่านน้ำไทยโดยจำเลยที่ 2 ไม่ได้รับประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถสำหรับนายท่าเรืออันถูกต้องจากอธิบดีกรมเจ้าท่าหรือผู้ซึ่งอธิบดีกรมเจ้าท่ามอบหมายอันเป็นการฝ่าฝืนตามกฎหมาย เห็นไหมครับ คนที่ 2 ก็คือนายโรเบิร์ตโดนข้อหาไม่มีใบอนุญาตขับเรือ นี่คือคำฟ้องของอัยการที่ ตำรวจแถลงข่าวเมื่อ 26 เมษายนกับคำฟ้องของอัยการนนทบุรีต่างกันฟ้ากับเหวฟังต่อนะครับพี่น้องประชาชนครับ เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2515 ระหว่างเวลากลางวันถึงเวลากลางคืนหลังเที่ยงต่อเนื่องกัน จำเลยที่ 2 ก็คือนายโรเบิร์ตได้บังอาจใช้เรือกลเดินทะเลเฉพาะเขตชื่อขบวน25 ตามฟ้องข้อ 1.1 ซึ่งได้รับอนุญาตใช้เรือหมายเลขทะเบียน 646700327 อนุญาตใช้เรือตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 สิ้นอายุวันที่ 21 มกราคม 2565 โดยจำเลยที่ 2 ขับเรือดังกล่าวไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาภายในน้ำนั้นไทยโดยขณะอนุญาตใช้เรือดังกล่าวสิ้นอายุแล้วเป็นการฝ่าฝืนกฎหมายก็คือพูดง่ายว่าใบอนุญาตเรือขาดอายุไปแล้วก็มีความผิดอีกข้อหาหนึ่ง นะครับ มีความผิดอีกข้อหาหนึ่งนะ ต่อมาเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2515 ระหว่างเวลากลางวันถึงกลางคืนหลังเที่ยงต่อเนื่องกันจำเลยที่ 1 2 3 4 5นี่พูดถึง ปอโรเบิร์ตกติกแซนจ๊อบ5 คน ต่างได้กระทำโดยประมาทปราศจากความระมัดระวังซึ่งบุคคลในภาวะเช่นนั้นจะต้องมีวิสัยและพฤติการกล่าวคือจำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 ได้ตกลงชักชวนกันสังสรรค์ล่องเรือกันไปตามแม่น้ำเจ้าพระยามีเพื่อนล่องเรือร่วมกัน6 คนคือจำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 ที่ 5 รวมทั้งนางสาวแตงโม ในการล่องเรือดังกล่าว จำเลยที่ 1 เป็นเจ้าของเรือ โคบอน25ชนิดเรือกลนะ ขนาดความกว้าง 2.5 เมตรความยาว 7.5 เมตรความลึก 1.35 เมตรมีพื้นที่ใช้สอยเรือ3พื้นที่ใช้สอยเรือ 10.8 ตารางเมตร มีเครื่องยนต์จำนวน2เครื่องเครื่องยนต์ขนาด 223.80 กิโลวัตต์หรือ 30,000 แรงม้าชนิดเบนซินจำนวน6สูบโดยมีเครื่องยนต์พร้อมใบจักรเรือหรือใบพัดเรืออยู่บริเวณท้ายเรือจำนวน1ลำใช้ในการล่องเรือสังสรรค์โดยเริ่มล่องเรือตั้งแต่เวลากลางวันจากท่าเรือ NPC Boat Club ตำบลบางศรีเมืองจังหวัดนนทบุรีไปตามแม่น้ำเจ้าพระยาโดยมีจุดพักจอดตามลำน้ำริมมุ่งหน้าไปทานอาหารกลางวัน เวลากลางคืนหลังเที่ยงประมาณ 18 นาฬิกาบริเวณร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาชื่อครัวตานิด นะครับแล้วล่องเรือกลับขึ้น ฝั่งยังจุดหมายเดิม ซึ่งแม่น้ำสายเจ้าพระยาเป็นลำน้ำที่มีขนาดใหญ่ลึกและกว้างสายน้ำบางช่วงมีความกรากไหลเชี่ยวมีสายน้ำวนในหลายช่วงมีขึ้นลงตามธรรมชาติตลอดเส้นทางการเดินเรือนะครับ ยังเป็นทางเดินเรือที่เล่นผ่านเขตชุมชนหนาแน่นเรือใช้สัญจรในทางน้ำเป็นจำนวนมากทำให้สภาพของสายน้ำไม่ได้เรียบ นิ่งทำให้ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยาย่อมเกิดภาวะอันตรายแก่ผู้ใช้เรือหรือผู้โดยสารโดยง่ายมากกว่าสัญจรทางบกนะ จึงต้องใช้ความระมัดระวังการเดินเรือในการใช้มาตรการรักษาความปลอดภัยผู้บริการเดินเรือดูแลเรือ ทั้งนี้เพื่อความปลอดภัยของใช้เรือผู้โดยสารในเรือดังกล่าวแม่น้ำเจ้าพระยาตลอดเรือดังกล่าว พี่น้องประชาชนครับ ผมอ่านมาทั้งหน้าเนี่ยไม่ได้มีสาระและแก่นสารอะไรเลยนะไม่ได้มีสาระและแก่นสารอะไรเลย จำเลยที่หนึ่ง นะพูดถึงจำเลยที่หนึ่งก็คือจะได้มีการล่องเรือ นะ ก็พูดวนอีก ต้องหาคนที่มีใบอนุญาตขับเรือ นะต้องหาคนที่มีใบอนุญาตขับเรือ นี่คือคำฟ้องของอัยการ จำเลยที่หนึ่งจะต้องไม่จัดหาบริการนำสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์หรือของเมาไม้ผู้โดยสารรวมทั้งผู้ตายสังสรรค์ดื่มกันบนเรือ จำเลยที่หนึ่งต้องจัดให้มีการล่องเรือด้วยความระวังการดื่มแอลกอฮอล์ย่อมส่งผลให้บุคคล ต่อสติสัมปชัญญะ เกิดอันตรายต่อร่างกายและชีวิต นี่คือคำฟ้องพูดง่ายว่าคำฟ้องของอัยการนนทบุรีไอ้หนึ่งกับสองมึงไม่มีใบอนุญาตขับเรือแล้วก็ไอ้สองเนี่ยขับเรือโดยใบอนุญาตของเรือนี่หมดอายุแล้วก็ไอ้จำเลยที่หนึ่งเนี่ย ไม่ควรที่จะให้มีการสังสรรค์บนเรือโดยการดื่มสุราเอาง่ายเลยนะ และสองเนี่ย นะรู้อยู่แล้วว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยจัดหาสุราแอลกอฮอล์มาให้ดื่ม นะ ก็เหมือนกัน ต้องห้ามปราม ให้หนึ่งเอาเหล้ามากินให้สองต้องห้ามปรามหนึ่งไม่ให้มีการหาเหล้ามาให้กิน และ3 4 5ก็เหมือนกันก็คือต้องห้ามปรามไม่ให้มีการดื่มสุราและทุกคนเนี่ยจะต้องใส่เสื้อชูชีพในคำฟ้องนะ ครับทุกคนก็ต้องใส่เสื้อชูชีพ และในคำฟ้องเนี่ยนะครับก็พูดถึงว่าแตงโมเนี่ย โดนใบพัดเรือ แค่นั้นเอง นี่คือคำฟ้องของอัยการจังหวัดนนทบุรีที่ชื่ออัยการดาว ที่เป็น อัยการ จังหวัดนนทบุรีในขณะนั้น คำฟ้องมีแค่นี้พี่น้องประชาชนครับ ไม่ได้มีอะไรเลย แล้วก็มีเรื่องของ การทิ้งแก้วไวน์ลงในแม่น้ำเจ้าพระยา นะซึ่งทำให้เกิดความสกปรก แล้วก็หาที่มีการตั้งนะผมอ่านหน้าสุดท้ายฟังเลยก็ได้เพื่อไม่ให้เสียเวลา ต่อมาวันที่ 26 กุมภาพันธ์เจ้าพนักงานจับจำเลยที่ 1 และ 2 ได้ เมื่อวันที่ 3 เมษายนเจ้าพนักงานจับจำเลยที่ 3 ได้ ต่อมาวันที่ 4 เมษายนจำเลยที่ 4 ที่ 5 เขาพบพนักงานสอบสวนและวันที่ 5 เมษายนจำเลยที่ 6เขาพบพนักงานสอบสวนพนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาแก่จำเลยทั้ง 6 แล้ว ทำการสอบสวนการสอบสวนจำเลยที่ 5 การรับสารภาพแจ้งความเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดในอาญาหรือทำให้ประชาชนเสียหายส่วนข้อหาอื่นจำเลยทั้ง 6ให้การปฏิเสธ ฐานความผิด กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุผู้อื่นถึงแก่ความตายแจ้งความเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเกิดความเสียหายเป็นผู้ใช้ผู้อื่นแจ้งความอันเป็นเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญาแก่พนักงานสอบสวนหรืออาจทำให้ผู้อื่นและประชาชนเสียหายเพื่อจะช่วยเหลือผู้อื่นไม่ให้ต้องรับโทษหรือรับโทษน้อยลงทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นไปเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งเป็นหลักฐานในการกระทำความผิดหรือผู้กระทำการในเรือตำแหน่งกฎข้อบังคับของการตรวจเรือกำหนดต้องไม่มีประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถโดยมิได้รับประกาศนียบัตรรับรองความรู้ความสามารถ ก็คือง่ายๆว่าไม่มีอนุญาตขับเรือเททิ้งหรือสิ่งของปฏิกูลลงในน้ำอันเป็นทางสัญจรอันใช้ประโยชน์ร่วมกันทำให้เกิดเหตุเกิดการตื้นเขินสกปรกหรือรับอนุญาตเสียวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทอันป้าโซแรมของไอปอหลังจากที่ พบพนักงานสอบสวนแล้วบอกเครียดก็เลยไปซื้อปลาโซแรมมากิน ในคำฟ้องของอัยการจังหวัดนนทบุรี กับที่ตำรวจแถลงข่าวเมื่อวันที่ 26 เมษายน 2565 พี่น้องประชาชนครับ มีการพูดถึงบาดแผล ชาวต่างประเทศ มีการเอาเรือไปจำลอง ว่าแตงโมเกิดจากใบพัดเรือได้หรือไม่ มีการเอาหมูไปจำลอง ผลปรากฏว่าจำลอง10 ครั้งโดนตูดหมู1 ครั้งและบาดแผลก็ไม่ตรงกับบาดแผลของน้องแตงโม มีการเอาหุ่นตุ๊กตาไปจำลองก็ไม่ตรงกับน้องแตงโม พบที่เปิดขวดไวน์ในของกลาง หลายสิ่งหลายอย่าง เดี๋ยวจะบอกพี่น้องประชาชนว่า วันนี้ผมมอบสิทธิ์นี้ให้อาจารย์ปานเทพ โพพงพันธ์ กับอาสนธิลิ้มทองกุลเป็นผู้บรรยาย พร้อมพยานหลักฐาน วันนี้อาจารย์ปานเทพบอกผมว่า มีตำรวจท่านหนึ่ง บอกแกว่า ต้องระมัดระวังเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะ ผมอยากจะบอกตำรวจทั้ง21 นายว่า ไม่มีใครกลัวมึงหรอกทั้ง21 คนนะ ทุกคดีสู้กันในศาล ไม่ต้องใช้คำพูด จะมาชี้แจงบ้านพระอาทิตย์ แต่ไม่จำเป็นต้องชี้แจงว่าเขาจะผิดพรบคอมพิวเตอร์อาจารย์ปานเทพหรือยิปมันเมืองไทยเขามีความรู้ด้านกฎหมาย นะเขารู้ว่าเขาอ่านเนี่ยคำพิพากษาเนี่ยมันผิดพรบคอมพิวเตอร์หรือผิดไม่ผิด นะ อาสนธิลิ้มทองกุลเนี่ยเขาผ่านโลกผ่านหนาวมานับ ไม่รู้จะเท่าไหร่แล้ว เขาไม่กลัวพวกมึงหรอกนะไม่ต้องไปขู่เขาเรื่องพรบคอมพิวเตอร์นะ สอง จะมาชี้แจง นะ เอาคำฟ้องของอัยการเนี่ยนนทบุรีเนี่ย มาชี้แจงด้วยนะว่าทำไมอัยการนนทบุรีเนี่ยถึงเอาแค่ไม่มีอนุญาตขับเรือ ไม่ เอาของกลางทิ้ง แล้วก็เรือหมดอายุ ทำไมไม่พูดถึงบาดแผลเลย ทำไมไม่พูดบาดแผลว่าบาดแผลแตงโมนี่เกิดจากอะไร ทำไมไม่มีที่จะแถลงข่าวว่า GPS ของเรือ 3.3 น็อตถึง 10 น็อต แล้วก็8 น็อต ทำไมมันมีการแก้ไข GPS อ่ะ ทำไมไม่มีในคำฟ้องของอัยการอ่ะ เวลาขึ้นศาลอ่ะ พนักงานสอบสวนบอกเลยว่า มีชุดทำกล้องบอกเลยว่า ไม่พบหลักฐานใดๆ ยืนยันว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือ จากกล้องวงจรปิดของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตหรือกล้องวงจรปิดของเอกชน ไม่พบหลักฐานว่าน้องแตงโมตกท้ายเรือ วันนี้เราขอหมายศาล จากศาลอาญาไปยังโทรศัพท์มือถือเรียบร้อย นะครับเนื่องจากว่าขณะนี้คดีนี้ ตำรวจได้มีการรายงาน นะ ไปยังกองพิสูจน์หลักฐาน ในเรื่องของการทำโทรศัพท์ นะครับ เรื่องของการทำโทรศัพท์นะ พี่น้องประชาชนครับ เราได้รายชื่อ ตำรวจนะ ที่มีการ ผู้ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือของนายแซนนายจ๊อบกติกและแตงโม คือเอกคณิต ผู้ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือของปอระเบิดจ๊อบแตงโมคือทัน ผู้ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือของปอโรเบิร์ตแซนจ๊อบกติกและแตงโม ร้อยตำรวจเอกหญิงปัด ผู้ตรวจสอบข้อมูลโทรศัพท์มือถือของปอโรเบิร์ตแซนจ๊อบกติกแตงโมกฤษดา ผู้ตรวจสอบสัญญาณและข้อมูลโทรศัพท์ของปอโรเบิร์ตแซนจ๊อบกติกแตงโมกิติพงศ์ เจ้าพนักงานสืบสวนผู้ตรวจกล้องวงจรปิด นวชน พี่น้องประชาชนครับ รายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับ โทรศัพท์มือถือ ผมก็ได้มาแล้ว ผมได้มีการขอหมายศาลแล้ว พี่น้องประชาชนครับ ผมยอมเสี่ยงตัวเอง แลกกับการถูกฟ้องทั้งสิ้น6คดี ที่ศาลอาญา รัชดา1คดีแรกศาลยกฟ้องพิสูจน์แล้วว่าน้องแตงโมไม่ได้ตกท้ายเรือน้องแตงโมไม่ได้โดนใบพัดเรือน้องแตงโม นะ มีพิรุธน่าสงสัยมากมาย คดีที่2ผมถูกอีก36คนอีก36คนนะพี่น้องประชาชน21คนตำรวจแพ้ผมแล้ว นี่มา36คน ฟ้องผมอีกเป็นคดีที่2แล้วก็ยังมีผู้การ รองผู้จัดการในว่าภาคหนึ่งอีก1คดีที่ฟ้องมาเป็น3คดี ส่วนคดีที่4ที่5ขณะนี้อยู่ที่อัยการ7คดีที่6ศาลจังหวัดนนทบุรีฟ้องผมแล้วคดีที่หมอณปภัสหมอนิติเวชฟ้องผมเป็นจำเลยที่ศาลจังหวัดนนทบุรีอันนี้ฟ้องแล้วนะเป็นคดีที่6วันที่18ช่วงบ่าย ผมจะมีการไปฟ้องหมอนภพัฒน์ ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งบุตรและโทษทางอาญา ในฐานะผู้รับมอบอำนาจ ที่คุณไปแจ้งความคนคนหนึ่ง ซึ่งในขณะนั้นเขาอยู่ที่จังหวัดระยอง เขาไม่ได้อยู่ที่โรงแรม นนทบุรีพาเลซ จังหวัดนนทบุรี คุณแจ้งความผิดคน พี่น้องประชาชนครับ การแจ้งความเอาผิดกับ ชมรมช่วยเหลืออาชญากรรม เป็นหมอนภพัฒน์ในการแจ้งความผู้ต้องหาผิดคนครับพี่น้องประชาชนครับ แล้วผลนิติเวชจะเชื่อถือได้ยังไงในเมื่อ คุณแจ้งความเอาผิด คนที่แถลงข่าวเรื่องผมผิดคนครับพี่น้องประชาชนครับ ดังนั้นวันที่18ผมในฐานะผู้รับมอบอำนาจ จึงไปฟ้องหมอนภพัฒน์ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีในข้อหาแจ้งความเท็จกลั่นแกล้งผู้รับโทษทางอาญาครับพี่น้องประชาชนครับ อันนี้คือเอาคืนนะครับ แล้วหมอนภพัฒน์ดำเนินคดีผมหนึ่งคดีผมก็มีการฟ้องหมอนภพัฒน์หนึ่งคดีในการขึ้นไต่สวนมูลฟ้องในคดีที่คุณแจ้งความผิดคนครับ พี่น้องประชาชนคนในประเทศครับ ตาต่อตาฟันต่อฟันครับ ผมไม่เคยเกรงกลัวครับเพราะผมไก่ชน หมอนภัสฟ้องมาผมก็ฟ้องกลับครับ ผมอยากจะดูว่าคุณมียศถาบรรดาศักดิ์ผมมันแค่ ไอ้หนุ่มลูกทุ่ง คนหนึ่ง ที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ เพียงแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ด้านกฎหมาย กับมีทีมกฎหมายที่แข็งแกร่ง ที่มั่นใจว่า จะเอาคนเข้าคุกได้ ผมไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ผมอยากจะบอกทุกคนว่า ผมจะเดินหน้า 18-20 ในการทวงความ ยุติธรรมคืนให้กับน้องแตงโม ผมจะร้องอธิบดีภาคหนึ่งผมจะร้องอัยการนนทบุรีผมจะไปร้องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมผมจะไปร้อง นายกรัฐมนตรี เพื่อให้มีคำสั่ง แล้วผมจะไปร้องกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้เรียกตำรวจ21 คนเรียกอัยการเจ้าของสำนวนมาชี้แจง ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรพี่นะครับ ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับขอให้ได้ทำเพื่อน้องแตงโม จะได้หรือไม่ได้ไม่เป็นไรครับ คืนความเป็นธรรมให้น้องแตงโมได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยสุดคือวันนี้ไอ้แซนเงียบ ไอ้ปอเงียบไอ้จ๊อบเงียบโรเบิร์ตเงียบไอ้กติกเงียบ ห้าคนบนเรือเงียบกิ๊บ แม่แตงโมเงียบกิ๊บเพราะได้เงินได้ทองไปแล้ว อัยการนนทบุรีเงียบกิ๊บ ตำรวจ21 คนยังร้อนรนยังดิ้นรนจะไปหาอาจารย์ปานเทพจะไปหาอาสนธิที่บ้านพระอาทิตย์ นำโดย พลตำรวจตรีคนหนึ่ง ที่จะไปชี้แจงต่ออาจารย์ปานเทพยิบมันของผม บอกว่าอย่าเพิ่งขยี้ได้ไหมอย่าเพิ่งเดินหน้าสุดซอยได้ไหมอาจารย์ปานเทพที่รักของผมหรืออาสนธิลิ้มทองกุลอย่าเพิ่งเปิดสุดซอยได้ไหมขอให้พวกผมเนี่ยเอาแฟ้มทั้งหมดเนี่ยไปชี้แจงก่อนได้ไหมว่าที่อัจฉริยะเอามาเนี่ยเป็นเพราะศาลเข้าข้างอัจฉริยะพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่านี่คือตำรวจ21 คนที่แพ้ผมแล้วอ้างว่าศาลเนี่ยเข้าข้างผมศาลไม่จด ไปกล่าวหาศาลอีกพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นี่ อาจารย์ปานเทพ บอกกับผมว่าเขาขออนุญาตมาชี้แจงผมบอกเอาตามสบายเลยอาจารย์ ให้เอาชี้แจงยังไงก็ได้เอามาเลย ชี้แจงยังไงก็ชี้แจงไม่ได้หรอกเพราะบาดแผลน้องแตงโมขาข้างขวามันเกิดทางแนวตรงมันไม่ได้เกิดทางแนวขวาง พี่น้องประชาชนครับ การแถลงข่าวของตำรวจ ชุด พลตำรวจโท จิรพัฒน์ภูมิจิตรกับพวก มีการเปิดภาพวิดีโอโดยใช้ AI เลย ภาพหนึ่งก็เอาหัวน้องแตงโมอยู่ใต้ท้องเรือ เอาขาสองข้างค่อมกับใบพัดเรือ พออีกภาพหนึ่งเอาหัวแตงโมไปอยู่ตรงท้ายเรือเอาขาแตงโมเข้าไปค่อมกับใบพัดเรือ ตกลงมึงจะเอาแตงโมเนี่ยให้เอาขาโดนใบพัดเรือให้ได้ใช่ไหม ไปดูเลยครับพี่น้องประชาชนครับ ไปดูเลยว่า เทปที่แถลง 26 เมษายน 2565 ไปดูว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรแถลงข่าวยังไงครับ พี่น้องประชาชนไปดูรีเพจเก่าเลยการแถลงข่าวของภาคหนึ่งครั้งแรกเอาหัวแตงโมไปอยู่ท้ายเรือ อ้างว่าเรือดูดเข้าไปแล้วหัวแตงโมไปอยู่ใต้ท้องเรือแล้วเอาขาสองข้างค่อมใบพัดเรือ พออีกภาพหนึ่งหัวแตงโมไปอยู่ท้ายเรือแล้วเอาขาค่อมไปใบพัดเรือ โดยขาเนี่ยชี้ไปทางหัวเรือ แล้วหัวแตงโมไปอยู่อีกด้านหนึ่งแต่อีกภาพหนึ่งที่เป็นวิดีโอ AI เอาหัวแตงโมไปอยู่ใต้ท้องเรือเอาขาแตงโมไปอยู่ใต้อยู่ฝั่งใบพัดเรือพี่น้องประชาชน ผมถึงถามว่า นะ ผมถึงถามว่า ตกลงจะเอาให้ได้ทำไมว่าแตงโมเนี่ยขาต้องโดนใบพัดเรือหมอสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมหมอที่เป็นผู้ชันสูตรครั้งที่สองมาให้การต่อพนักงานสอบสวนยืนยันว่าน้องแตงโมถูกของมีคมที่ไม่ได้เกิดจากใบพัดเรือเลย พันตำรวจโทอุเทน นะมาเบิกความต่อศาล เดี๋ยวผมจะให้คุณหมอธวัชชัยเอาไปลงในเพจของคุณหมอธวัชชัยลงคำเบิกความของแต่ละคนให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศได้ดูการเบิกความของตำรวจจังหวัดนนทบุรีที่ทำคดีน้องแตงโมว่าแต่ละคนให้การอย่างไรบ้าง แล้วก็คำเบิกความในศาลอย่างไรผมจะให้คุณหมอธวัชชัยเป็นผู้เปิดเผยนะครับว่า คำเบิกความของตำรวจแต่ละนายเบิกความอย่างไร ไม่มีตรงไหนเลยที่บอกว่า แตงโมเกิดจากใบพัดเรือ เป็นการกล่าวอ้างโดยตำรวจอ้างว่าหมอนภพัฒน์เป็นผู้ให้การว่าบาดแผลเข้าได้กับใบพัดเรือหมอนภพัฒน์ แถลงข่าวต่อสื่อมวลชน เปิดอีกครั้งนะขออนุญาตเปิดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เกิดความชัดเจนนะ หมอนภพัฒน์ ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชน ว่าบาดแผลน้องแตงโมที่เป็นขาข้างขวา ไม่รู้เกิดจากของอะไร แล้วตำรวจทำไมถึงมาอ้างว่าหมอนภพัฒน์ มีการ บาดแผลข้างขวาถึงโดนใบพัดเรือ ผมอยากให้ทุกคนฟังคำให้สัมภาษณ์ของหมอนภพัฒน์หมอนิติเวชคนสวยนะ หมอนภพัฒน์ที่เป็นหมอนิติเวชคนสวยในการแถลงข่าวอีกสักครั้งอ้าวโหลดไม่ได้แล้วต้องขอโทษที นะ ผมต้องบอกทุกคนว่า เรื่องนี้ ทำยังไงรื้อไม่ได้ก็ไม่รู้ไป แต่ถ้าพี่น้องประชาชนโซเชียลมีเดีย ช่วยกดไลค์กดแชร์ของอาจารย์ปานเทพ ของคุณอาสุนทรีลิ้มทองกุล ผมเชื่อว่า กระแสโซเชียลมีเดียเท่านั้น ที่จะทำให้อัยการสูงสุดคุณไพรัตน์ หูตาสว่าง นะจากที่หูหนวกจากที่ตาบอดวันนี้ ยอมเปิดใจบ้างในการรับฟังการยื่นหนังสือขอให้มีการรื้อฟื้นคดีน้องแตงโม พลังโซเชียลมีเดีย 77 ล้านคนผมกราบพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ช่วยกันไปกดไลค์กดแชร์ของอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์กับอาสนธิลิ้มทองกุลในสนธิทอล์กหรือช่องนิววัน กระแสโซเชียลมีเดีย 77 ล้านคนผมขอแค่ 10 ล้านคนเท่านั้นพอ เรื่องนี้ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรอยู่ได้อยู่ไป หน้าห้องของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นคนทำคดีนี้ทนได้ทนไป กระแสสังคมโซเชียลมีเดีย 10 ล้านคนขอกำลังใจพี่น้องประชาชน 10 ล้านคนช่วยกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ปานเทพยิบมันเมืองไทยให้สนธิทอล์กอาสนธิลิ้มทองกุลแล้วก็ช่องนิววันแล้วก็ชมรมกิจกรรมก็คือคนอันเมืองไทยช่วยกดไลค์กดแชร์กดไปให้ TikTok ช่วยกันกระจาย TikTok อาจารย์ประเทศเอามาออกหลักฐานใหม่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเปิดโปงไปเปิดเผยไปให้ทั่วปัตตภีให้ทั่วโลกเขาได้เห็นว่าการทำงานของตำรวจคดีนี้เป็นอย่างไรหมอนิติเวชทำคดีนี้เป็นอย่างไรอัยการนนทบุรีเป็นอย่างไรอัยการภาคหนึ่งทำอย่างไร อัยการสูงสุดทำอย่างไรเมื่อขณะมีคำพิพากษาของศาลอาญาแล้ว อัยการสูงสุดยังนิ่งเฉยอัยการภาคหนึ่งยังนิ่งเฉยอัยการนนทบุรียังนิ่งเฉยตำรวจผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลเอกกิรติพันเพชรยังนิ่งเฉยให้มันรู้ไปพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พลังโซเชียลมีเดียเท่านั้นที่จะชนะ คดีอัปยศของน้องแตงโมได้ผมกราบวิงวอนขอพี่น้องประชาชนคนละ1ไลค์1แชร์ให้กับอาจารย์ประเทศวงศ์โพพันธ์ให้กับอาสุทธิลิ้มทองกุลให้กับช่องนิววันของเมเนเจอร์ออนไลน์ไม่ต้องให้ผมก็ได้ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เอาที่อาจารย์ประเทศมีการนำเสนอต่อสื่อมวลชนผมเชื่อว่าขณะนี้สื่อมวลชนทุกช่องเริ่มสนใจคดีแตงโมไม่ว่าจะเป็นช่องวันอมรินทร์ทีวี NN หรือสื่อต่างๆเริ่มออกมาติดตามความเคลื่อนไหวของน้องแตงโมเริ่มเป็นกระแสที่จะทำให้พลังโซเชียลมีเดียช่วยกัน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 คนละไม้คนละมือ <coughs> ช่วยกันทำให้คดีอัปยศของน้องแตงโมให้มีการรื้อฟื้นคดีขึ้นมาให้ได้และยังสามารถรื้อฟื้นคดีได้ตราบใดก็ตามที่ศาลจังหวัดนนทบุรียังไม่ตัดสินคดีนายแซนกับพวกอีก4คนที่เหลือสามารถทำให้คดีนี้มีการรื้อฟื้นสามารถทำให้คดีนี้มีการแก้ไขคำฟ้องสามารถเปลี่ยนจากโทษเบาให้เป็นโทษหนักได้ต้องขอพลังโซเชียลมีเดียทั่วประเทศทั่วโลกช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันทำให้คดีแตงโมนะครับเอาสิ่งที่ ศาลอาญามีคำพิพากษาแล้วท่านอุตส่าห์เห็นคำพิพากษาของศาลอาญาเนี่ยด้วยความตั้งใจที่ให้น้องแตงโมได้รับความยุติธรรมขอพวกเราทุกคนนะครับช่วยเป็นพลังใจให้การเปิดโปงหลักฐานใหม่ของอาสุทธิลิ้มทองกุลก็ดีของอาจารย์ปานเทพโพพงพันธ์ก็ดีของช่องนิววันก็ดีหรือของสื่อทุกช่องก็ดีช่วยกันกดไลค์กดแชร์ช่วยกันเปิดเผยแล้วก็ช่วยกันถ้าเราไม่ช่วยกันพี่น้องประชาชนน้องแตงโมต้องตายฟรีเพราะมีแม่บัดซบเห็นแก่เงินไม่เห็นแก่ลูกนี่คือความอัปยศของคดีนี้นะครับเส้นผม3เส้นมาจากคดีของชมพู่ที่ใช้หลักเกณฑ์เส้นผม3เส้นในการเอาผิดลุงพลแต่พอคดีน้องแตงโมเอาเส้นผม3เส้นมาเป็นคดีที่ให้มีการช่วยเหลือคนบนเรือว่า น้องแตงโมตกท้ายเรือพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ถ้าเราไม่ช่วยกันต่อไปจะมีน้องแตงโมอีกกี่ศพที่ต้องตกเป็นเหยื่อของกระบวนการอาชญากรรมที่เป็นกระบวนการยุติธรรมต้นทางกลางทางพี่น้องประชาชนครับ คดีนี้ อัยการฟ้องแค่ไม่มีใบขับขี่ เรือลำเกิดเหตุเรือลำเกิดเหตุหมดอายุความนะหมดอายุ ทิ้งขยะ ไม่เป็นที่เป็นทางไปทิ้งในแม่น้ำเจ้าพระยา นี่คือข้อหาคำฟ้องไม่ได้มีข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายทั้งที่ทุกคนมีบาดแผล นะ มีการเลือดที่รักมักที่ชังไม่ตรวจเลือดไม่ตรวจสารเสพติดเดี๋ยวพี่น้องประชาชนไปดูที่คุณหมอธวัชชัยกาญจนรินทร์ในเพจของคุณหมอ ธวัชชัยกาญจนรินทร์ช่วยกันไปช่วยให้กำลังใจคุณหมอด้วยธวัชชัยกาญจนรินทร์ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้คุณหมอนำไปเปิดเผยคำเบิกความของพยานทุกปากที่ในขณะนี้เรากำลังเริ่มเผยแพร่ให้ออกไปสู่ทั่วโลกให้เห็นว่าคดีนี้เป็นคดีที่อัปยศจริงๆเป็นคดีที่มีการฆาตกรรมอำพรางดาราสาวชื่อดังของเมืองไทยพี่น้องประชาชนครับน้องแตงโมนะโชคร้ายมีแม่ใจร้ายนะครับถ้าเราช่วยกันทำให้น้องแตงโมเนี่ยได้รับความเป็นธรรมทุกคนถือว่าได้ทำบุญร่วมกันในเทศกาลปีใหม่ ปีนี้ไม่มีอะไร ที่จะทำบุญด้วยกันทำให้น้องแตงโมได้รับความเป็นธรรมผมอยากจะขอพี่น้องประชาชนช่วยกันสักครั้งในชีวิตผมไม่เคยขอร้องใครครั้งนี้ผมขอร้องพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศพี่น้องข้าราชการตำรวจน้ำดีทั่วประเทศพี่น้องอัยการทั่วประเทศพี่น้อง นะครับทั้งคณะผู้พิพากษาทั่วประเทศรวมทั้งทุกหน่วยงานทบวงกรมช่วยกันครับทำบุญร่วมกันในการช่วยเหลือน้องแตงโมให้ได้รับความยุติธรรมกลับคืนมาช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับที่อาจารย์ปานเทพทำนะครับผมขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจผมยืนยันนะครับว่าเสียเงินเท่าไหร่ไม่ว่านะผมบอกเลยว่าจะเสียเท่าไหร่ผมก็ไม่ว่าแต่ผมต้องให้ความยุติธรรมกับน้องแตงโมเอาคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้นะ